สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง Transformer The Last Knight นะคะ อันนี้ก็เป็นภาคที่ 5 แล้วของหนังแฟรนไชส์ของ Transformers นะคะ Michael Bay บอกว่าเขาเนี่ยจะกำกับเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วใน Transformers ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะคะ แล้ว Mark Wahlberg ก็มาให้สัมภาษณ์อีกว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของเขาแล้วเช่นกันนะ เขาจะได้กลับไปใช้ชีวิตของเขาสักทีนะคะ ให้สัมภาษณ์มาแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่อมคิดว่าเราต้องรอดูนะว่ารายได้มันเป็นยังไงนะคะ ถ้ารายได้ดีเนี่ยเขาอาจจะกลับมาอีกก็ได้นะคะ เรามาพูดถึงหนังเรื่องนี้กันบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าคือก่อนที่พี่อมจะไปดูเนี่ยพี่อมดูตัวอย่างหนังมาแล้วก็รู้สึกงงๆบ้างนะ คือไม่รู้ว่าหนังมันจะไปในทิศทางไหน ทำไมมีทั้งยุค King Arthur นะคะ ทำไมมีทั้งนาซี เดี๋ยวก็มีนอกอวกาศมาปนๆกันนะ แต่พอไปดูแล้วเนื้อเรื่องพี่ออมคิดว่ามันไม่งงไม่ซับซ้อนอะไรมากนะคะ เข้าใจได้ง่ายๆ ก็เรามาพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ หนังเรื่องนี้ข้อดีก็เป็นข้อดีที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้เห็นในหนังของไมเคิลเบย์ก็คือในเรื่องของฉากแอคชั่นนะฉากแอคชั่นอันนี้มันอลังการจริงๆ พี่ออมชอบมากกว่าหลายๆภาคที่ผ่านๆมานะคะ ยิ่งฉากแอคชั่นที่มีคลื่นอ่ะ มันได้อารมณ์มาก แล้วมันก็อลังการมากๆนะคะ คือพี่ออมรู้สึกว่าในส่วนของ Visual Effect แล้ว เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย ทำออกมาได้ดี มันดูแล้วไม่มีจุดไหนที่พี่ออมรู้สึกว่าสะดุดตาสะดุดใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขัดตาเท่าไหร่นะ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ออมชอบในหนังนะคะ ก็คือตัว character ของพวกเหล่าหุ่นยนต์ต่างๆนะ ปกติภาคก่อนๆเนี่ยพี่ออมจะชอบแค่ Bumblebee นะคะ หรือว่า Optimus Prime แต่ว่าในภาคนี้มันมีตัวละครเยอะมาก มีหุ่นหลายตัวเลย แล้วตอนแปลงร่างเนี่ย คือมันเท่อะมันมีหลากหลายนะคะ มันมีทั้งแบบรถหลากหลายชนิด พี่ออมไม่อยากจะ spoil นะคะ คือหนังของ Michael Bay นะคะ เชื่อถือได้อยู่แล้วว่าเราต้องได้เห็นฉากแอคชั่นมันๆอลังการ รถสวยๆเท่ๆ สาวฮอตๆ คือ มาครบนะคะ ข้อดีที่เขาสะสมมาในเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ออมเซอร์ไพรส์มากนะคะ ก็คือ character ตัวละครของมนุษย์เองเนี่ย โดยรวมแล้วโอเคเลยนะ ทั้งการแสดงหรือว่าความน่ารำคาญจะน้อยกว่านะคะ เพราะอย่างภาคที่แล้วเนี่ย ที่พี่ออมดูพี่ออมรำคาญลูกสาวมากกับแฟนลูกสาวนะคะรำคาญแต่ว่ามนุษย์ในภาคนี้พี่ออมว่าก็ทำได้โอเคนะ มาร์ควอลเบิร์กเขาแสดงโอเคนะคะแอนโทนีฮอปกินส์ก็แบบว่าเล่นแบบว่าจัดเต็มแพรวๆนะคะ ออกแบบเวอร์วังไปนิดบ้างนะคะ แต่พี่ออมว่ามันเข้ากับสไตล์หนังดีนะคะ จุดนี้ก็คือจุดที่พี่ออมชอบนะ พูดถึงข้อดีของหนังไปแล้วนะคะ ก็มาพูดถึงจุดด้อยของหนังกันบ้างในมุมมองของพี่ออมนะคะ พี่ออมคิดว่าเขาก็พยายามจะเล่าเรื่องอะไรอยู่บ้างนะ ในบางครั้งมันก็รู้สึกว่ายืดเยื้อไปบ้างนะคะ คือบางฉากบางตัวละครเนี่ยสามารถตัดออกไปก็ไม่มีผลอะไรกับหนังเท่าไหร่นะ แต่เหมือนกับว่าเขาอยากจะให้มี character แบบนี้มาด้วยเพราะจะได้ขายคนกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย หนังมันก็เลยพี่อมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบหั่นให้สั้นกว่านี้ได้นะคะ เพราะช่วงตอนต้นๆเรื่องเนี่ยพี่อมดูมีหาวบ้างนะ มีง่วงบ้าง แต่พอหลังๆแล้วแบบถึงจะรู้สึกว่ามันแบบปุ้มบามตูมตามตูมตามอะไรเงี้ย ถึงจะค่อยแบบรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะถึงมีฉากแอคชั่นเองพี่อมก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นมากนะ คือคนที่พี่อมไปดูด้วยนะเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาชอบเล่าเรื่องตอนแรกนะ แต่ตอนหลังรู้สึกว่ามันแบบแอคชั่นเยอะเลอะเทอะไปนะคะ แต่ส่วนตัวสำหรับพี่ออมนะ หนังไมเคิลเบย์เนี่ย พี่ออมไม่ได้คาดหวังจะได้ดูแบบว่าเนื้อเรื่องอะไรที่มันลึกซึ้งอะไรมาก หรือว่าให้มัน make sense ก็พี่ออมก็แทบจะไม่แคร์ด้วยซ้ำนะคะ คือแค่มันๆก็พอแล้ว คือจุดประสงค์มันก็แล้วแต่นะว่าใครอยากได้อะไรนะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะ ก็สรุปง่ายๆเลยละกันนะคะ หนังเรื่องนี้ความไมเคิลเบย์สูงมากนะคะ ฉากแอคชั่นอลังการ ภาพอลังการ เสียงเสริงจัดเต็ม สาวฮอต หุ่นเท่ รถเท่นะคะ แต่เรื่องการเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย บางอย่างก็ไม่ make sense เท่าไหร่นะคะ บางฉากหรือบางตัวละครก็ไม่ค่อยจำเป็นกับหนังนะคะ ทำให้หนังรู้สึกว่ามันยาวเกินไปอยู่บ้าง พี่ออมง่วงมาก มาตื่นในตอนหลังๆ ตอนที่มันแบบว่าโคมคามโป้งป้างนะคะ เพราะฉะนั้น หนังเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบรอเช่าดูค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ ลองฟังข้อดีข้อด้อย แล้วก็ลองไปพิจารณากันเอาเองนะคะ พี่ออมเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำหนังเรื่องนี้ให้พี่ออมนะคะ <laughs> เขาแบบอยากให้คนที่แบบชอบแอคชั่นอะไรมันๆไปดูกันก็ถ้าใครอยากดูก็จัดเลย อย่าลืมไปดู 3D IMAX นะคะ เพราะว่าพี่ออมไปดู 3D IMAX รู้สึกว่ามันอลังการมากนะ ก็โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Transformers นะคะ The Last Knight ก่อนจะไปนะคะ ก็อยากจะสอบถามทั้งบ้านนะว่าชอบหุ่น Transformer ตัวไหนกันมากที่สุดนะคะ ในภาคนี้นะ เพราะว่ามันมีตัวใหม่ๆมาเยอะเลย ก็คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกันนะคะ คลิปนี้พี่อมก็เตรียมรับฟังคำด่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย